สวัสดีครับ พบกับผมครับ บ่าวสกล คนสว่างครับผม แรงงานไทยในอิสราเอลครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งผักสวยๆ งามๆ ครับ โอ้ ลมกะแฮงพี่น้อง หลังจากบ่ได้ลงคลิปมาเป็นอาทิตย์ 1 อาทิตย์กว่าแล้วนะครับ มื้อนี้มีเวลาก็เลยมาไลฟ์สดนะครับผม จะมาแจ้งข่าวสารให้พี่น้องได้รับทราบจักหน่อย เดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งจักสามคนก่อนเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งสวนผักจักหน่อยพี่น้อง มาดูสวนผักซะหน่อยนะครับ สวัสดีพี่กฤษดา มิ่งสิริด้วยนะครับ โอ้ย ขอบครับ นี่นะครับผม อันนี้ผักชีนะครับผม อันนี้เป็นสวนผักนะครับผม สวนผักของแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับ อยู่ฟาร์มไก่นะครับผมเนาะ นี่เป็นสวนผักครับ มื้อนี้จะมาแจ้งข่าวสารเป็นข้อมูลให้พี่น้องได้รับทราบเนาะ คร่าวๆ เนาะ อาจจะเป็นข้อมูลที่ดีหรือมีประโยชน์จักหน่อยนะครับผมเนาะ ครับผมเนาะ โอเคครับ มาดูผักก่อน ก่อนจะพูดมาดูผักก่อนครับ อันนี้ผักบุ้งครับพี่น้อง อันนี้ผักบุ้งครับผม ผักบุ้ง คุณอีสานดาริงบอกว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้ 6 โมง 24 นาทีครับผม 6 โมงแลงนะครับ 6 โมงแลงครับผม ครับ ตอนนี้ 6 โมงแลงนะครับผม แดดยังอยู่ทางฟ้าผมพี่น้อง <laughs> แดดยังอยู่ทางฟ้าเลยนะครับ 6 โมงแลงครับ กะช่วงนี้งานหลายนะครับ อยู่ฟาร์มไก่ที่บ่าวสกลอยู่งานหลายเลยบ่ค่อยมีเวลาได้ไปหาถ่ายคลิปเลยนะครับ แต่ว่าก็คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับผม อันนี้เป็นสวนผักที่ปลูกไว้กินนะครับผมเนาะ มีหลายผักมากเลยครับผม มีผักบุ้ง ผักหอมป้อม ผักชีลาว ผักคะน้า ผักสลัดนะครับ แล้วก็ตะไคร้ก็มีครับผม ช่วงนี้เป็นหน้าฮ้อนนะครับผม อยู่อิสราเอลเป็นหน้าฮ้อนนะครับ สวัสดีคุณสำรวย จันทเสนด้วยครับ บ่าวสกลอ้วนขึ้นนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ ขอบคุณครับผม ครับผม ก่อนจะมาเว้าข่าวดีให้พี่น้องฟัง เดี๋ยวพามาเบิ่งผักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม อันนี้เป็นตะไคร้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องแรงงานไทยที่กำลังจะบินมานะครับ ข่าวดีกะมีหลายอย่างอยู่สำหรับพี่น้องแรงงานไทยที่กำลังจะบินมานะครับ ภายในปีนี้นะครับผมเนาะ ครับ เดี๋ยวมาดูผักก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดี 18 คนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ลมสิแฮงแน่นะครับ ลมแฮงแน่นะครับ อันนี้ผักชีครับผม ผักชีลาวครับผม เอาไว้อ่อมกับน่องงัวแซ่บๆ ครับผมนี่เนาะ อ่อมกับน่องงัวครับผม ผักชีลาวเฮา ตัวนี้จะเป็นคะน้านะครับ วางมือบ่าวสกลนี่เป็นคะน้าครับผม คะน้า อันนี้ผักชีป้อมนี่ เนาะครับผม ครับ แล้วก็นี่จะเป็นผักสลัดนะครับนี่ เอาไปกินกับแปะซะไก่เด้เนาะ ไก่เต็มคอกหนึ่งพี่น้อง เอาไก่มาเฮ็ดกินกับแปะซะเด้เนาะ สวัสดี <laughs> สวัสดีครับบ่าวสกล สวัสดีครับผม นี่เป็นผักสลัด อันนี้ก็แรงงานไทยเพิ่นเอามาบ่งไว้ครับ เพราะว่ามันถี่หลาย มันบ่ใหญ่นะครับนี่ ไอ้บ่าวครับ ผมถามแน่ครับ หน้าฮ้อนจักเดือน หน้าหนาวจักเดือนครับ ขอบคุณครับ บ่าวสกลครับ หน้าฮ้อนจะเริ่มช่วงนี้เนาะ อันนี้เดือนพฤษภาเนาะ หน้าฮ้อนนี่ เดือนพฤษภา มิถุนากรกฎา สิงหา กันยา ตุลา ประมาณ 4-5 เดือน ประมาณ 4-5 เดือน เดือนพฤศจิกายนจะเริ่มหนาวแล้ว จะเริ่มมีหนาวมีฝน ประเทศอิสราเอลนี่หนาวกับฝนมาพร้อมกัน และก็ลมด้วยนะครับผม เนาะ บ่เป็นหยังครับ ถามมาได้ครับผม ถามมาได้ครับ สวัสดีพี่ไหมด้วยนะครับ พี่ไหมสะใภ้เบลเยียมด้วยนะครับผม พักงานครับ เพิ่นได้ปุ๋ยมูลขี้ไก่เนาะ แม่นครับพี่ ครับผม ได้ปุ๋ยขี้ไก่ครับ พี่ไหมครับผม เดี๋ยวกลับกล้องให้พี่ไหมเบิ่งนำเนาะ นี่ครับผม งามครับผม อันนี้ก็ผัก อย่าเว้าผิดกะสิอายเพิ่นนี่เนาะ อันนี้ผักไอ้หยังนะ <laughs> ผักหยังครับ ตอบเนี่ย เริ่มลืมละ สวัสดีคุณอรไทยด้วยครับ คิดฮอดบ่าวสกล สู้ๆ จ้า ขอบคุณครับ อันนี้เอาไปแกงอ่อมใส่หมู ใส่เนื้อ ใส่ไก่ ได้หมดนะครับผม ผักกาดดอก เออ ผักกาดดอก ตัวนี้เป็นผักกาดดอกนะครับ อันนี้จะเป็นผักคะน้า โอ้ย เหมือนมาเหยียบไอ้อันบักถั่วเพิ่นหรือเปล่า นี่บักถั่วเด้อครับนี่ อันนี้เป็นบักถั่ว ถั่วฝักยาวเฮานะครับผม เป็นถั่วฝักยาว ตัวนี้จะเป็นคะน้านะครับ ผักดอกกวางตุ้ง อ๋อ ขอบคุณข้อมูลจากพี่ไหมสะใภ้เบลเยียมด้วยนะครับ ผักกวางตุ้งครับผมนี่ ออกดอกแล้ว มันถี่โพดพี่น้อง มันก็เลยออกดอกก่อนนะครับ อันนี้เป็นคะน้านะครับ คะน้า คะน้าหลายเติบ เดี๋ยวค่อยๆ ย่องก่อน เดี๋ยวไปเหยียบต้นบักถั่วเพิ่น นี่ต้นบักถั่วนะครับ อันนี้จะเป็นต้นถั่วนะครับ คะน้า คะน้าจะมีอยู่สองพันธุ์ อันนี้จะเป็นพันธุ์ก้านอวบๆ นะครับ ตัวนี้เนาะ ครับผม เดี๋ยวจะให้เบิ่งมะเขือครับบัดนี้ มะเขือเล่นก็มี มะเขือเทศ อันนี้เป็นผักกาดครับผม ผักกาดหิน กินกับป่นปลาแซ่บปานหยังครับนี่ ผักกาดหินนะครับ ตัวนี้จะเป็นในมะเขือเทศมั้งนี่นะครับ เป็นมะเขือเทศแล้วก็ โอเค กลับกล้องดีกว่า ครับผม มื้อนี้ก็จะมาแจ้งข่าวสารพี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับ ที่สมัครไว้แล้วนะครับ ที่สมัครไว้แล้ว ที่กำลังรอบินนะครับ ปีนี้นะครับผม ปีนี้ปี 2565 นะครับ เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินก่อนครับ เพื่อมีพี่น้องแรงงานไทยกำลังจะบินมา แล้วก็หรือว่าคนที่สมัครไว้ แล้วก็รอบินนะครับผมเนาะ ปีนี้เป็น สวัสดีพี่วารุณีด้วยนะครับ เมื่อวานบ่าวหนองคายเพิ่นได้เห็ดหลาย แม่นครับผม เห็ดปวกครับผม เข้าไปคอมเมนต์อยู่ บ่าวสกลอยากกินเห็ดปวกเด้ครับ ว่าสิ ครับผม โอเค เดี๋ยวเข้าเรื่องนะครับผม ตามหัวข้อนะครับว่ามาแจ้งข่าวสารนะครับ ก็คือปีนี้นะครับผม พี่น้องแรงงานไทยที่สมัครไว้นะครับ ที่สมัครไว้ที่กำลังจะบินมา กะความต้องการนะครับ ความต้องการของนายจ้างบ้านนี้เพิ่มขึ้นนะครับ สรุปคือ ปีก่อนๆ เขาจะต้องการแรงงานไทยในอิสราเอลที่จะบินมาทำงานนี่ คือปีละ 5,000 อัตรานะครับ แต่ปีนี้นะครับ ปีนี้ พ.ศ. 2565 นายจ้างอยู่ประเทศอิสราเอลต้องการให้แรงงานไทยเข้ามาทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลเพิ่มอีก 1,800 อัตรา ก็คือประมาณ 6,800 อัตรา จากทุกปีที่เคยเปิดอยู่แค่ปีละ 5,000 อัตรานะครับเนาะ ข้อมูลนี้ผมก็ได้มาจากแหล่งข่าวนะครับผมเนาะ ฟังข่าวทุกมื้อพี่น้อง ฟังข่าวทุกมื้อได้แหล่งข่าวก็เลยมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนำนะครับผมเนาะ ครับผม ก็ถือว่านายจ้างมานี่ เขาต้องการแรงงานไทยมาเฮ็ดงานอยู่บ้านเขานี่หลายขึ้นนะครับ ก็เป็น สัญญาณที่ดีแล้วกัน ผมว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ขอบคุณ 24 คนที่กำลังเข้ามาเบิ่งบ่าวสกลคนสว่างนะครับผม ทักทายคอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็ขออนุญาตโปรโมทเพจเนี่ยนะครับผม ตอนนี้บ่าวสกลก็สร้างเพจขึ้นมาแล้วนะครับ ชื่อเพจว่าบ่าวสกลคนสว่างนะครับ ลองเข้าไปค้นหาใน YouTube ใน Facebook นะครับผม ครับ เริ่มสร้างเพจก็คือเวลาเราทำคลิปก็จะลงในช่อง YouTube แน่ แล้วก็ลงในเพจแน่นะครับผมเนาะ ก็เพิ่งเริ่มต้นครับผมเนาะ ช่วงนี้ก็พี่น้องเพิ่นติดตาม 600 กว่าท่านแล้วนะครับผมเนาะ ผมก็จะพยายามเอาคลิปเก่าๆมาลงแน่นะครับผมเนาะ ไปกดติดตามแล้วจ้า ขอบคุณพี่วารุณีด้วยนะครับผม อาจจะเห็นคลิปเก่าๆนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามผมมา อาจจะเห็นผมดึงคลิปเก่าๆมาลงในเพจ กะอย่าเพิ่งคิดว่าเอาคลิปเก่ามาลงนะครับ ก็คือว่าผมจะพยายามดึงคลิปเก่ามาลง แล้วก็จะทำคลิปใหม่ด้วยแล้วกัน สร้างเพจ เพิ่งสร้างเพจมานะครับผมเนาะ คลิปล่าสุดก็เพิ่งเกี่ยวกับงานฟาร์มงัวนะครับผมเนาะ เข้าไปเบิ่งได้นะครับ ในเพจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสกลแหน่เด้อพี่น้องเด้อครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวสกลนำครับ รอสมัครอยู่ครับ อ้ายบ่าวปีนี้ โอเคครับ คุณกฤษดาครับผม รอนะครับผมเนาะ ปีนี้เป็นปีที่ประเทศอิสราเอลเพิ่นต้องการแรงงานไทยเข้ามาทำงานอยู่ประเทศนี้เพิ่มขึ้นจากเคยต้องการแค่ปีละ 5,000 ตอนนี้เพิ่มมา 1,800 อัตรา ปีนี้เขาต้องการแรงงานไทยมาเฮ็ดงานในประเทศอิสราเอล 6,800 อัตรานะครับเนาะ โอเคครับผม ขอบคุณนะครับ 27 ท่านนะครับ โอเค ขอบคุณครับผม กะขอบ เป็นย่างจังหวัดก็ครับ ภาพอาจจะสั้นนะ ขอบคุณ 31 คนดูครับผม ผมขอพูดอีกเรื่องนึงแล้วกัน ขอเสียง FC เชฟเก๋งหน่อย ใครรู้จักเชฟเก๋ง อันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับเนาะ ตอนนี้เชฟเก๋งย้ายงานออกจากฟาร์มไก่แล้วนะครับผมเนาะ สวัสดีคุณกรณ์ด้วยครับ สวัสดีครับ ผู้ใหญ่บ้าน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เนาะ เดี๋ยวผมจะพาขี่จักรยานแล้วกันเนาะ ครับผม เดี๋ยวจะพาขี่จักรยานชมโรงงานฟาร์มไก่บ่าวสกลนะครับผมเนาะ คุยกันไปด้วยนะครับ ฮู้จักแต่เชฟต้น เชฟต้น ลูกอีสานพลัดถิ่น สวัสดี 33 คนดูนะครับ พี่ไหมตอบมาแล้ว ไผน้อสิเฮ็ดข้าวเปียกเส้นให้กินน้อบัดนี้ <laughs> เชฟเจ๋งไปแล้วบ่ ไปแล้วครับผม เชฟเก่งย้ายงานเหรอครับ ย้ายงานไป ผมว่าอาจจะดีกว่านี้หรือเปล่า บ่รู้ รอชม เพราะว่าหยัง เพิ่นโทรมาอยู่ บอกว่าได้วันละ 300 เชเกลนะครับ เป็นงานเหมานะครับ เชฟเก่งเป็นงานเหมา งานเหมา อยู่ใกล้ๆ กันนี่ละ บ่ไกลกันครับ เป็นงานเหมาโรงแพ็คไก่เนื้อนะครับผม เป็นโรงแพ็คไก่เนื้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบๆ โรงงานบ่าวสกลนะครับผมเนาะ เป็นรอบๆ โรงงานบ่าวสกลนะครับ อันนี้เป็นถังไซโล เป็นถังหัวอาหารนะครับผม สวัสดีพี่โชคชัยอินไทยแลนด์ด้วยครับผม นี่ก็เป็นหนึ่งในอ้ายชายที่เวลาผมบ่ฮู้เรื่องหยังเลย โทรไปปรึกษาอ้ายลาวครับผม หลายๆ เรื่อง ตอนนี้ที่ผมเฮ็ดเพจมาก็ได้ปรึกษาพี่โชคชัยนะครับผมเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม พี่โชคชัยอินไทยแลนด์ครับผม เข้าไปกดติดตามได้นะครับ บ่ว่าทางเพจ บ่ว่าทางช่องเฟซบุ๊กของพี่โชคชัยอินไทยแลนด์นะครับ นี่ครับ เป็นบริเวณโรงงานนะครับผม เชฟเก่งลาวได้ย้ายงานครับผม ได้ย้ายงาน ตอนนี้ก็ไปอยู่งานเกี่ยวกับแพ็คไก่นะครับผม แพ็คไก่เป็นงานเหมาว่าซั่น วันละ 300 ครับผม เนาะ มื้อวันศุกร์เมื่อกี้โทรมาอ้างอยู่ว่างานเหมาว่าซั่น เลิกแต่เที่ยงพุ้นพี่น้อง ครับผม ได้ 300 แล้วว่าซั่น โอ้ ก็ดีตัวอ้ายเลยว่าจั่งซี้ครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วกัน นี่ครับผม บรรยากาศเหมือนเดิมครับผม ข้ามภูเขาลูกนี้ไปก็เป็นประเทศเลบานอนนะครับผม ข้ามภูเขาลูกนี้ไปก็เป็นประเทศเลบานอนนะครับ นี่ครับ คอกไก่ครับผม เดี๋ยวจะโทรหาพี่โชคชัยอยู่เด้อครับผมเนาะ มีแนวจะคุยนำอยู่ครับผม นี่ครับบรรยากาศ <laughs> ฟาร์มบ่าวโชคชัยน่าอยู่มาก เศรษฐกิจพอเพียงเต็มสูบว่าซั่น แม่นครับผม แคมป์พี่บ่าวโชคสมัยตะกี้กับเดี๋ยวนี้ก็คือกันแหละเนาะครับผม หลายๆ ท่านเนาะ ขอเอ่ยนามเนาะ หลายๆ ท่านเลย ที่อยู่นำกัน บ่ว่าบ่าวอุดร บ่ว่าพี่บ่าวอุบลนะครับผม หลายๆ ท่านเลยนะครับ นี่บรรยากาศนะครับผมเนาะ บรรยากาศฟาร์มไก่ไข่นะครับ ขี่จักรยานนะครับผม ภาพอาจจะส่ายๆ จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวงข้าว เพิ่นกินข้าวกันอยู่ โทรมาหาผมอยู่ครับผม แต่ว่าผมยังบ่ <laughs> ว่าไปถ่ายคลิปอยู่ก็เลยบ่ ไลฟ์สดอยู่ก็เลยยังบ่ได้มากินเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผมว่าทีมงานฟาร์มไก่มีเมนูหยังเนี่ยนะครับ ถึงแล้วครับ นี่ครับที่พักที่หลับที่นอนนะครับผมเนาะ ที่พักที่หลับที่นอนนะครับ นี่แหละครับผม ทีมงานก็โทรมาว่า มากินข้าวทำไม ว่าซั่น <laughs> มาแล้วครับ มาเบิ่งกับข้าวกับน้ำมื้อนี้พี่น้อง ว่าเพิ่นกินหยังกัน โอ้โห
มา ขอท่าพี่เอ้ย มา มา มา
เอิ้นพี่น้องกินข้าวแหน่ พะยะ เอิ้นพี่น้องกินข้าวแหน่
มา มากินข้าวพี่น้อง
อ้าว กินข้าวครับพี่น้อง ป้องปายสุขุสุขคนครับ
แจ่วกะปิ
แจ่วอะไรนะ
แจ่วกะปิ
แจ่วกะปิ อื้อหือ
นี่ว่ามันผักกาดนี่ ของแท้เนาะ ไปไหม ไปไหม
ขออนุญาตถ่ายคลิปนิดนึงนะครับผมเนาะ ถ่ายคลิปนะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับผม
ได้ ได้ ได้
ถ่ายเดี๋ยวไปทางไหนเนาะ
เดี๋ยว ไอ้ตัวนี้มีลิขสิทธิ์ตัวเลย
มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับผม
กฎหมายใหม่ เห็นไหม กฎหมายใหม่
อ๋อ มันก็เกินไป อะไรนะ ถ่ายเซลฟี่ไม่ให้อะไรนะก็ยะ ไม่ให้เห็น
หน้าผม
เนี่ย นี่พี่ผิดแล้วเนี่ย โอ้
คันเขาบอก คันเขาบ่พอใจ เขาบ่ให้ลบก็ต้องลบให้เขานะ
พูดง่ายๆ คือว่าตามกฎหมายนะมั้ง
ผมก็ตกใจเลย
ต่อไปก็ถ่ายแต่รูปเจ้าของคือจังบอก
เอามีเมนูอย่างนี้ อันเชฟอธิบายให้พี่น้องป้องปายเพิ่นเบิ่งเนี้ย
แม่เชฟ จะเป็น
อันนี้จะเป็น
คะน้า
ผัก คะน้าหมูกรอบนะครับ จากสวนที่ผมไปถ่ายมาเมื่อกี้นะครับผมเนาะ เป็นคะน้าหมูกรอบนะครับ
ใหญ่ประทัน
ครับผม
ใหญ่ประทันมี เดี๋ยวก่อนไง
อันนี้จะเป็นลาบปลาทูไว้
ก้อยปลาทู
ก้อย อันนี้ก้อยปลาทูนะครับผม มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ฮะ ผักจากสวนนะครับ บ่าวสกลบ่ได้ปลูกครับผม ถ้าบ่าวสกลปลูกดีบ่งามกว่านี้ หลายๆ ผักเลยนะครับผม หลายๆ ผักเลยครับ นี่ครับ กินข้าวกินน้ำกันนะครับ นี่ครับผม ทุกท่านอาจจะบ่เห็นเชฟเก่งนะครับ เชฟเก่งย้ายงานแล้วนะครับผม ย้ายงานแล้วนะครับ เพราะว่าหลายท่านอาจจะเคยเห็นเชฟเก่งในคลิปบ่าวสกล ตอนนี้ได้เงินดีแล้วพี่น้อง ว่าวันละ 300 ท่านไปเฮ็ดงาน ว่า งานเหมานะพี่น้องเนาะ
ติดตามไปอยู่
นี่ ไอ้ต้นทางแกตามไปอยู่กับเชฟเก่งไหม โอ้ย ถ้าว่าวันละ 300 เนาะ โอ้ย ไปไหม
ไปอยู่
<laughs> ไปอยู่ ครับผม
นั่นแหละ เห็นว่าผู้สาวหลาย มีแต่คนจะไป โอ้ย
ผักนี่ ที่ได้มานี่ เกิดจากนี่ครับผม อ้ายชายเรากลับไปประเทศไทยนะครับผมเนาะ เพิ่นกะ แรงงานไทยเฮากะฝากของมา เอามาปลูกจนเกิดเป็นนี่แหละครับ ในกระซ้ำเฮานี่แหละ เขาเอิ้นกระซ้ำนี่ไว้ ไอ้ เขาเอิ้นกระซ้ำไว้ กระซ้ำนี่ครับ
กะละมัง กะละมัง
โอ้ กะละมังครับผม นี่กะละมัง
บ่กินบ่ครับเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำพริกกะปินะครับผมนี่ น้ำพริกกะปิมีมะเขือเล่น เขือเล่นมั้ง มะเขือเทศ ไม่ใช่
มะเขือพวง
มะเขือพวง มะเขือพวงอาจจะเป็นมุกนะครับผม โอ้
การเล่นเนาะ
สามซื่อปานนั้นก็มา
ที่ไปไสวะเนี่ย
แหม
มาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้เลย เพราะอย่างหิวข้าวพี่น้อง หิวข้าวแล้วครับ
เล่นมุกไปแล้วก็มีซอสให้เขาเนี่ย ตื้อ
โอ้ เอาซีอิ๊ว ซีอิ๊วฝาเขียวอะไรซอสนะ
ครับผม
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับ ขออนุญาตสวัสดีคุณหนุ่มดวงดีนะครับ สวัสดีครับ พี่เพิ่งเข้ามา โอ้ย คุณหนุ่มเพิ่งเข้ามา แต่ว่าบ่าวสกลกำลังจะไปแล้ว หิวข้าว อย่าลืมติดตามเพจนะครับผม เพจบ่าวสกลคนสว่างนะครับ แฟนเพจนะครับผมเนาะ ลองเข้าไปกดติดตามนะครับผมเนาะ เพิ่งเริ่มทำเพจมานะครับ จะมีคลิปดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เก่าครับผม
ปลอดสารเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ
กินข้าวอยู่ครับพี่น้อง เป็น กดตัวไหน กดตัวไหนวะ ลืมแล้วก็
ถั่วคือส้มขึ้นครับ ก็ตะไคร้เนาะ
ขึ้นแล้วเหรอนี่ ขึ้นแล้ว
กดตัวไหน
ถั่วเริ่มกับตะไคร้ก็ต้องแก่นิด
ก็เอาไก่ใส่เลย
ถ้า X นี่ออกหรือเปล่า
กำหนึ่ง กำหนึ่ง
ลืมแล้ว ไม่ได้ไลฟ์สดนาน เดี๋ยวผมหาวางกดก่อน
กูจะเอาถั่วพุ่มดีกว่าว่ะ ไปใส่ว่ะ
โอเค สวัสดีพี่ปณิตาด้วยนะครับ
ถั่วพุ่มมันจะได้กินไวกว่ากันนะ
<laughs> ไปแล้วเพิ่งเข้ามา โอเค ยังไม่ไปก็ได้อะ เดี๋ยวผมไปนั่งคุยข้างนอกแล้วกัน ยังไม่ไปก็ได้ครับ
เอา
นี่นะครับ เป็นที่พักแรงงานไทยนะครับผม ในอิสราเอลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ที่ผมอยู่นะครับ ถือว่าโอเค มีแอร์ น้ำอุ่น UBC นะครับผมเนาะ มีทุกอย่าง UBC อาจจะไม่มีตั๋วพี่น้อง โอเค นี่ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวผมมา <laughs> เอา คุยต่อ คุยต่อ ผมก็หิวข้าวแท้ <laughs> ครับผม กะมื้อนี้ก็มาประมาณนี้ครับผม เกี่ยวกับข่าวดีครับ พี่น้องแรงงานไทยนะครับ ที่กำลังจะบินมา กะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ประเทศอิสราเอลต้องการแรงงานไทยเข้ามาทำงานนี่เพิ่มขึ้นจากปีละ 5,000 นะครับ 5,000 อัตรา ตอนนี้เป็น 6,800 อัตรานะครับ นะ ข้อมูลนี้ผมก็ได้มาจากแหล่งข่าวนะครับผม แหล่งข่าวในไทยเฮานะครับผมเนาะ ฟังข่าวทุกมื้อ ก็เลยมาคุยกันต่อ มาบอกพี่น้องต่อ เพื่อจะเป็นข้อมูลดีๆ นะครับผมเนาะ ประมาณนั้นครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตแล้วกัน ไปกินข้าวกันครับเนาะ มื้อหน้าเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดให้กำลังใจบ่าวสกล คนสว่างให้ด้วยครับผมเนาะ แล้วก็แฟนเพจนะครับผมเนาะ แฟนเพจกะบ่าวสกลคนสว่างแฟนเพจนะครับผมเนาะ ตอนนี้กำลังเริ่มทำแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ซัพพอร์ตบ่าวสกลมาโดยตลอดนะครับผมเนาะ กะสำหรับคลิปนี้ ไลฟ์สดนี้ผมขอลาไปก่อน เอาไว้เจอไลฟ์สดหน้านะครับ สวัสดีครับ